สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในหัวข้อที่มาจากคลิปสั้นๆ ตัวหนึ่งนะคะ แต่ชื่อนี่แบบน่าสนใจมาก
ครับผม
ชื่อคลิปว่า เปลี่ยนชีวิตด้วยหนึ่งการตัดสินใจ
อืม
คือพอเห็นชื่อนี้ครั้งแรกเลยนะ บอกตามตรงว่าแอบคิดในใจนิดนึง
ว่ายังไงครับ
ว่า เอ๊ะมันจะดูง่ายไปหรือเปล่าคะ เหมือนสโลแกนขายฝัน ที่บอกว่าทำแค่อย่างเดียวแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเลย
<laughs> ฮ่า เข้าใจเลยครับ
ซึ่งในความเป็นจริงเราก็รู้กันอยู่อะเนอะว่า ชีวิตมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ ภารกิจของเราวันนี้ก็เลยเป็นการมาสำรวจกันค่ะว่า เบื้องหลังคำที่ฟังดูสวยๆแบบนี้ มันมีแก่นความคิดที่ใช้ได้จริงซ่อนอยู่หรือเปล่า
เป็นการตั้งคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะผมก็รู้สึกคล้ายๆกันตอนได้ยินครั้งแรก
ใช่ไหมคะ
แต่พอได้ดูเนื้อหาจริง ๆ แล้วพบว่าสิ่งที่น่าสนใจมันไม่ได้อยู่ที่ขนาดของการตัดสินใจนะ
อือฮึ
แต่อยู่ที่การกระทำของการตัดสินใจเองตั้งหากครับ คือมันเป็นการเปลี่ยนสถานะทางความคิด จากคนที่อาจจะรู้สึกว่าชีวิตถูกควบคุมโดยปัจจัยภายนอกตลอดเวลา
ค่ะ คือเป็นฝ่ายตั้งรับ
ใช่ครับ เป็นคนรอรับสถานการณ์ มาสู่การประกาศกับตัวเองว่า โอเค จากจุดนี้ไป ฉันจะลองกุมบังเหียนดูสักเรื่อง มันคือการเปลี่ยนจากผู้โดยสารมาเป็นคนขับ
อ๋อ
ถึงแม้จะเริ่มจากการขับในซอยเล็ก ๆ ก่อนก็ตาม ซึ่งจุดเปลี่ยนทางจิตใจตรงนี้แหละครับ ที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมด
อ๋อ เข้าใจประเด็นแล้วค่ะ มันไม่ใช่เรื่องของการตัดสินใจครั้งเดียวแล้วชีวิตจะพลิกเหมือนในหนัง
ไม่ใช่แบบนั้นเลย
แต่คือการจุดประกายการเปลี่ยนแปลงจากข้างในด้วยการเลือกที่จะลงมือทำอะไรสักอย่างด้วยตัวเอง งั้นเรามาเริ่มกันที่แนวคิดแรกที่คลิปนี้นำเสนอกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
ประโยคที่ว่า ทุกความเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ เริ่มจากอะไรเล็กๆเสมอ ประโยคนี้มันโดนใจมากเลยนะ
อืม
มันทำให้คิดถึงเป้าหมายปีใหม่ของตัวเองทุกปีเลยค่ะ ตั้งไว้ซะใหญ่โตว่าจะฟิตหุ่นอ่านหนังสือ ห้าสิบ เล่ม นั่งสมาธิทุกวัน
โอ้โห ครบเลยนะครับ
สุดท้ายผ่านไปสองอาทิตย์ก็ล้มไม่เป็นท่า เพราะมันรู้สึกเหมือนต้องปีนเขาทั้งลูกในวันเดียวมันท่วมท้นเกินไปค่ะ
ใช่เลยครับ นั่นคือกับดักที่คนส่วนใหญ่ตกลงไป ในทางจิตวิทยาเขาเรียกว่า all or nothing thinking
อ๋อ การคิดแบบสุดโต่ง
ครับ คือถ้าไม่ทำทั้งหมดก็ไม่ทำเลย ซึ่งการเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ หรือที่เรียกว่า small wins เนี่ย มันคืออาวุธที่ใช้ต่อสู้กับความคิดแบบนี้โดยตรงเลย
ค่ะ
ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเราตั้งเป้าหมายใหญ่ ๆ สมองส่วนที่เรียกว่าอะมิกดาลา ซึ่งจัดการเรื่องความกลัว มันจะเริ่มทำงานทันที
มันจะเริ่มเตือน
ใช่ มันจะบอกว่า เฮ้ย นี่มันเสี่ยงไปนะ น่ากลัวนะ อย่าทำเลยแต่พอเราย่อยเป้าหมายลงมาเหลือแค่
อือฮึ
วันนี้จะวิดพื้นสิบครั้ง หรือจะอ่านหนังสือแค่สองหน้าก่อนนอน
อืม
ความกลัวนั้นมันแทบจะไม่เกิดขึ้นเลย เพราะมันเล็กจนไม่มีอะไรให้ต้องกลัว
พอความกลัวหายไปการลงมือทำมันก็เลยง่ายขึ้น
ถูกต้องครับ และพอยิ่งทำสำเร็จนะ สมองก็จะหลั่งโดปามีนออกมาเป็นรางวัล
อ๋
ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง เกิดเป็นแรงส่งหรือโมเมนตัมให้เราอยากทำอีกในวันพรุ่งนี้ มันคือการสร้างวงจรแห่งความสำเร็จเล็ก ๆ ให้ตัวเองไปเรื่อยๆ
อืม
จนวันหนึ่ง เรามองย้อนกลับมา ก็จะพบว่าเราปีนเขามาได้ครึ่งลูกแล้ว โดยไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำ
โห
และที่สำคัญกว่านั้นคือ มันค่อยๆ เปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อตัวเองด้วย จากฉันเป็นคนขี้เกียจกลายเป็น ฉันเป็นคนที่ไม่เคยพลาดการวิดพื้นเลยนะ การเปลี่ยนแปลงตัวตนนี่แหละครับ ที่ส่งพลังที่สุด
ประเด็นเรื่องการเปลี่ยนตัวตนนี่น่าสนใจมากค่ะ เพราะในคลิปก็แนะนำวิธีที่ดูเหมือนจะเน้นไปที่เรื่องภายในมากๆเลย
ครับ
เขาบอกว่าให้เลือกเพียงหนึ่งอย่างที่คุณพร้อมเริ่ม แล้วตัวอย่างที่ให้มาก็คือ เลิกผลัดวัน เข้าใจตัวเอง แล้วก็พูดดีกับตัวเอง
อืม
ตอนแรกที่ฟังก็รู้สึกว่ามันดูเป็นนามธรรมจังเลย อย่างการเข้าใจตัวเองเนี่ยมันเป็นเป้าหมายที่ไม่มีเส้นชัยชัดเจนด้วยซ้ำสำหรับคนที่กำลังรู้สึกหลงทางอยู่ การเริ่มต้นเข้าใจตัวเองแบบจับต้องได้ มันควรจะหน้าตาเป็นยังไงคะ
คำถามดีมากเลยครับ เพราะคำว่าเข้าใจตัวเองมันกว้างจริงๆ
ใช่ค่ะ
ในบริบทนี้การเริ่มต้นอาจจะไม่ใช่การนั่งวิปัสสนาเพื่อค้นหาความหมายของชีวิตนะฮะ
โอเค
แต่มันอาจจะเล็กขนาดที่ว่า ลองใช้เวลาวันละ ห้า นาทีก่อนนอน เขียนบันทึกสั้นๆว่า วันนี้เรารู้สึกอะไรมากที่สุด แล้วอะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้น แค่นี้เลยครับ
แค่นั้นเลยเหรอคะ
ครับ การทำแบบนี้ซ้ำๆ มันคือการฝึกสังเกตอารมณ์ตัวเอง เป็นก้าวแรกของการทำความรู้จักคนที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยมากที่สุด แต่กลับรู้จักน้อยที่สุด นั่นก็คือตัวเราเอง
จริงด้วย
ส่วนการเลิกผัดวัน ก็อาจจะเริ่มจากการใช้กฎ สอง นาที
กด สอง นาที
ครับ คือถ้ามีอะไรที่ทำเสร็จได้ใน สอง นาที ให้ลุกไปทำทันที ไม่ต้องคิด มันเป็นการฝึกเอาชนะความเฉื่อยของสมอง
ส่วนการพูดดีกับตัวเองนี่ ดิฉันว่าเป็นสิ่งที่คนมองข้ามมากที่สุดเลยนะ เรามักจะใจดีกับเพื่อน แต่กับตัวเองนี่ โอ้โห วิจารณ์หนักจัดเต็มตลอด
จริงที่สุดครับ การพูดดีกับตัวเองคือการเปลี่ยนจากนักวิจารณ์ภายใน หรือ inner critic มาเป็นเพื่อนที่คอยให้กำลังใจ หรือ inner coach
อืม
มันอาจจะเริ่มง่ายๆ แค่เวลาทำอะไรพลาดเล็กๆ น้อยๆ แทนที่จะด่าตัวเองในใจว่าทำไมซุ่มซ่ามแบบนี้ ก็ลองเปลี่ยนเป็นเอานะ ไม่เป็นไร แค่นี้เอง
ค่ะ
การเลือกทำหนึ่งในสามอย่างนี้ มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนพฤติกรรม แต่มันคือการซ่อมแซมความสัมพันธ์ที่เรามีกับตัวเอง ซึ่งเป็นฐานรากของทุกอย่างเลย
เหมือนเป็นฐานรากของตึก
ใช่ครับ ถ้าฐานรากนี้ไม่แข็งแรง จะสร้างตึกสูงแค่ไหน สุดท้ายมันก็พังลงมาอยู่ดี
โอเคค่ะ เริ่มเห็นภาพแล้วว่าการเลือกจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่เป็นเรื่องภายในอ่ะมันสำคัญยังไง แต่ ที่ยังสงสัยอยู่ก็คือ แนวคิดถัดไปที่คลิปบอกว่าหนึ่งอย่างนี้จะค่อยๆ เปลี่ยนทั้งชีวิตคุณ
ครับ
อันเนี้ยแหละค่ะ ที่รู้สึกว่ามันดูเป็นการก้าวกระโดดไปหน่อย การที่เราเปลี่ยนจากด่าตัวเองมาเป็นให้กำลังใจตัวเองในเรื่องเล็กๆน้อยๆมันจะไปส่งผลถึงเรื่องการงานการเงินหรือความสัมพันธ์ที่ใหญ่กว่านั้นได้ยังไงอะคะ มันดูไม่ได้จะเกี่ยวข้องกันโดยตรงเลย
เราอธิบายสิ่งนี้ได้ด้วยแนวคิดที่เรียกว่า ปรากฏการณ์ระลอกคลื่นครับ
ระลอกคลื่น
หรือ the ripple effect ครับ ลองนึกภาพเราโยนหินก้อนเล็ก ๆ ลงไปในสระน้ำนิ่ง ๆ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่จุดที่หินกระทบน้ำ แต่เป็นวงคลื่นที่แผ่ขยายออกไปเรื่อย ๆ จนสุดขอบสระ การตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองในเรื่องเล็ก ๆ ก็เหมือนหินก้อนนั้นครับ
อ๋อ
มันสร้างพลังงานที่ส่งต่อออกไปในพื้นที่อื่น ๆ ของชีวิต อย่างที่เราอาจไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลย
พอจะนึกภาพออกค่ะ แต่ถ้าจะให้เห็นชัดๆ อย่างตัวอย่างการพูดดีกับตัวเองเนี่ย ระลอกคลื่นของมันจะเดินทางไปถึงเรื่องงานได้ยังไง ช่วยขยายความให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ลองไล่เรียงกันดูนะ สมมุติว่าเราเริ่มฝึกพูดดีกับตัวเองสำเร็จ
ค่ะ
คลื่นลูกแรกที่เกิดขึ้นคือความนับถือในตัวเอง หรือ self esteem จะค่อยๆ เพิ่มขึ้น จากที่เคยรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่ง ไม่ดีพอ เราจะเริ่มรู้สึกว่า เออ เราก็มีดีเหมือนกันนะ
อือฮึ
พอความรู้สึกนี้เกิดขึ้น คลื่นลูกที่สองจะตามมา นั่นคือความกล้าครับ
ความกล้า
ใช่ ในที่ประชุมจากที่เคยนั่งเงียบๆเพราะกลัวว่าไอเดียของตัวเองจะงี่เง่า เราอาจจะกล้าลองเสนอความคิดเห็นดูสักครั้ง เพราะเสียงในหัวมันเปลี่ยนไปแล้ว
อ๋อ จากอย่าพูดเลย เดี๋ยวโดนหัวเราะเยาะเป็นลองดูหน่อยนะความเห็นของเราก็อาจจะมีประโยชน์ก็ได้อะไรแบบนี้
ถูกต้องครับ
แค่นี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญแล้วนะสำหรับคนที่ไม่เคยกล้าพูดในที่ประชุมเลย
ยังไม่จบครับ พอเรากล้าพูดแล้วไอเดียของเราเกิดเป็นประโยชน์ขึ้นมาจริง ๆ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามนะ
ค่ะ
คลื่นลูกที่ สาม ก็จะเกิดคือ การยอมรับจากคนอื่น
อืม
เพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าจะเริ่มมองเห็นศักยภาพของเรามากขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่คลื่นลูกที่ สี่ คือโอกาส
อ๋อ โอกาสใหม่
ครับ เราอาจจะได้รับมอบหมายงานที่ท้าทายขึ้น ซึ่งเป็นโอกาสให้เราได้เติบโตและพิสูจน์ตัวเอง และเมื่อเราทำงานที่ท้าทายสำเร็จ มันก็จะวนกลับมาเสริมคลื่นลูกแรก
ๆ ทำให้เรายิ่งนับถือตัวเองมากขึ้นไปอีก
ใช่เลย วงจรนี้จะหมุนไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายอาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่ง หรือความสำเร็จในอาชีพ เห็นไหมครับว่าทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นจากจุดเล็กนิดเดียว คือการเปลี่ยนเสียงในหัวของเราเอง
โหพอไล่เรียวเหล่านี้แล้วทึ่งเลยค่ะ มันเหมือนโดมิโนที่ตัวแรกเล็กนิดเดียว แต่พอมันล้มมันไปทำให้ตัวที่ใหญ่กว่าล้มต่อไปเรื่อย ๆ ได้
ครับผม
แต่มีคำถามหนึ่งค่ะ มันจะมีโอกาสไหมที่ระลอกคลื่นเนี้มันจะหายไปกลางทาง
อืม น่าสนใจ
สมมุติเราพูดดีกับตัวเองแล้ว แต่ปัจจัยภายนอกมันแย่มาก เช่นหัวหน้าไม่เคยเห็นคุณค่า หรือเพื่อนร่วมงานคอยแต่จะขัดขา แบบนี้ระลอกคลื่นมันจะไปถึงฝั่งได้เหรอคะ
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ เพราะมันไม่ใช่สูตรสำเร็จที่รับประกันผลร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ปัจจัยภายนอกมีผลแน่นอนครับ แต่สิ่งที่การเปลี่ยนแปลงภายในมอบให้เรา ไม่ใช่การ control คนอื่น แต่คือความยืดหยุ่นทางใจ หรือ resilience
Resilience
ครับ ต่อให้หัวหน้าจะไม่เห็นค่า แต่เพราะเราสร้างความนับถือในตัวเองขึ้นมาแล้ว เราจะไม่เอาคำพูดของเขามาบั่นทอนคุณค่าทั้งหมดของเรา
อืม
อย่างนี้แหละครับ ที่จะผลักดันให้เรากล้าที่จะมองหาโอกาสใหม่ๆ หรือสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าเดิม
แทนที่จะจมอยู่กับที่เดิม
ถูกต้องครับ ดังนั้นถึงแม้คลื่นจะไปไม่ถึงฝั่งในสระน้ำแห่งนี้ แต่มันก็สร้างความแข็งแรงให้หินก้อนนั้น หรือก็คือตัวเรา พอที่จะถูกโยนลงในสระใหม่ที่เหมาะสมกว่าได้
ๆ เข้าใจเลยค่ะ มันคือการสร้างเกราะป้องกันจากข้างใน ทำให้เราทนทานต่อพายุข้างนอกได้ดีขึ้น พอเข้าใจเรื่องนี้แล้ว ประโยคสรุปของคลิปที่ว่าเริ่มจากหนึ่งสู่ชีวิตใหม่ของคุณ มันก็ฟังดูมีน้ำหนักขึ้นมาทันทีเลย
ครับ
ยอมรับเลยว่าตอนแรกที่ได้ยินประโยคนี้ค่อนข้างกังขานะคะ แต่พอเราได้เจาะลึกกันมาถึงตรงนี้ ก็เริ่มเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆ
อืม
แต่มันคือบทสรุปของกระบวนการทางจิตวิทยาที่เกิดขึ้นจริงได้ จากการตัดสินใจหนึ่งครั้ง สู่การกระทำเล็กๆ ที่ทำซ้ำๆ จนเกิดเป็นระลอกคลื่นที่ค่อยๆ เปลี่ยนภูมิทัศน์ชีวิตของเราไปทีละน้อย
ใช่เลยครับ และถ้าจะให้เน้นย้ำถึงสิ่งที่ทรงพลังที่สุดในกระบวนการนี้นะ ผมคิดว่ามันคือวินาทีที่ตัดสินใจลงมือทำครับ
วินาทีนั้นเลย
ไม่ใช่การคิด การวางแผน หรือการรอให้มีแรงบันดาลใจก่อน เพราะแรงบันดาลใจมักจะมาหลังลงมือทำเสมอ
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
วินาทีที่เราบอกกับตัวเองว่า พอแล้วกับชีวิตแบบเดิม พรุ่งนี้ฉันจะเริ่ม แม้จะเป็นสิ่งเล็กๆ ก็ตามนะ วินาทีนั้นเปรียบเหมือนการหักพวงมาลัยของเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่ครับ
อืม
ตอนที่หักพวงมาลัยครั้งแรก เราอาจจะยังไม่เห็นว่าทิศทางของเรือเปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อย แต่ถ้าเรายังคงหักพวงมาลัยค้างไว้แบบนั้น ผ่านไปหลายเดือนหรือหลายปี เราจะไปถึงทวีปใหม่ที่แตกต่างจากจุดหมายเดิมโดยสิ้นเชิง
ค่ะ
จุดเปลี่ยนที่แท้จริงมันเกิดขึ้นตั้งแต่วินาทีที่เราเริ่มหมุนพวงมาลัยแล้วครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากค่ะ การตัดสินใจคือการขีดเส้นแบ่งระหว่างอดีตที่เรายอมจำนน กับอนาคตที่เราเลือกจะสร้างขึ้นมาเอง งั้นขอสรุปสิ่งที่เราคุยกันในวันนี้สักหน่อยนะคะ
ครับผม
เป็นแก่นหลักที่เราได้เรียนรู้ก็คือพลังของการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้อยู่ที่การทำอะไรใหญ่โต แต่ซ่อนอยู่ในการตัดสินใจเล็กๆ ที่จะเริ่มทำอะไรสักอย่างเพื่อตัวเอง และทำมันอย่างสม่ำเสมอ การกระทำเล็กๆ นั้นจะเป็นเหมือนหินก้อนแรกที่สร้างระลอกคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะค่อยๆ ขยายวงกว้างออกไป เปลี่ยนชีวิตในด้านอื่นๆ อย่างที่เราอาจไม่เคยจินตนาการถึงมาก่อนเลย
เป็นบทสรุปที่ยอดเยี่ยมครับ และเพื่อให้การพูดคุยของเราในวันนี้ สมกับการเจาะลึกจริง ๆ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ผู้ฟัง ได้กลับไปขบคิดต่อยอดกันดูนะ
ได้เลยค่ะ
ในคลิปบอกว่าให้เลือกเพียงหนึ่งอย่างที่คุณพร้อมเริ่มคำว่าพร้อมนี่แหละครับ ที่น่าสนใจและซับซ้อน
อืม
ผมเลยอยากจะชวนให้ลองถามตัวเองดูว่า เราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่เราเลือกคือสิ่งที่เราพร้อมที่จะเริ่มทำมันจริง ๆ และความรู้สึกพร้อมที่ว่านี้ มันแตกต่างจากความรู้สึกที่ว่าเราแค่กลัวน้อยลงที่จะทำมันอย่างไร
อ๋อ น่าคิดมากค่ะ
ครับ เพราะการเริ่มต้นที่มาจากความรู้สึกอยากเติบโตไปข้างหน้า อาจจะให้พลังที่ยั่งยืนกว่าการเริ่มต้นที่มาจากความรู้สึกแค่อยากหนีจากความเจ็บปวดในปัจจุบัน การแยกแยะสองความรู้สึกนี้ออกจากกัน อาจจะเป็นกุญแจดอกแรกในการปลดล็อกการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง และยั่งยืนสำหรับชีวิตของแต่ละคนก็ได้ครับ